สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการที่นี่ที่กรุงเทพทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับเกตประกรณ์พงษ์ดารา ซึ่งวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวในพื้นที่ธรรมชาติอีกแล้วครับ นั่นก็คือที่เขตบางกอกน้อยนี่เองนะครับ ซึ่งเขตบางกอกน้อยก็ยังคงมีธรรมชาติ มีวิถีของชาวบ้านหลงเหลืออยู่นะครับ มีหลายจุดเลยที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในพื้นที่ของเขตบางกอกน้อยในอดีตก็เป็นสวนผลไม้นานาชนิดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในส่วนของทางสำนักงานเขตบางกอกน้อยเอง ก็ได้มีแนวคิดนะครับที่จะอนุรักษ์พันไม้ต่างๆ รวมถึงพันธุ์ที่มีการปลูกเพาะปลูกในอดีตนะครับ อย่างเช่นพันธุ์ทุเรียนนะครับ ดังนั้นในส่วนของทางสำนักงานเขตบางกอกน้อยเอง จึงได้มีการนำพันธุ์ทุเรียนที่มีขึ้นในบางกอกน้อยแห่งนี้นะครับ ก็ประมาณ 24 สายพันธุ์ที่มีการรวบรวมมาได้นะครับ แล้วก็ขณะนี้ก็นำมาเพาะปลูกนะครับที่บริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของเขตบางกอกน้อยนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะว่าข้างหลังของผมนี่หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครขณะนี้ผมอยู่ตรงข้ามเขตบางกอกน้อยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีท้องร่องนะครับในส่วนของท้องสวน ซึ่งก็เป็นธรรมชาติที่จะให้ประชาชนได้เข้ามาชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายภายในสวนสาธารณะแห่งนี้ หรือว่าจะมาพักผ่อนหย่อนใจเยี่ยมชมธรรมชาติ แล้วก็ชมสวนอย่างเงี้ยจะมีต้นกล้วย จะมีต้นไม้นานาชนิด รวมถึงพันธุ์ทุเรียนที่หายากด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูสวนทุเรียนกันเลยครับว่าเขตบางกอกน้อยมีทุเรียนพันธุ์อะไรกันบ้างครับ เชิญเลยครับ
ผู้ที่ชื่นชอบทุเรียนหลายคนคงยังไม่ทราบ พื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรี ในอดีตชาวสวนผลไม้อย่างบางขุนนนท์ได้มีการปลูกต้นทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ จนเป็นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทุเรียนบางขุนนนท์แต่หลายคนอาจจะยังสับสนว่าทุเรียนมาจากจังหวัดนนทบุรีหรือไม่ แต่ที่แท้เป็นทุเรียนที่มาจากเขตในพื้นที่บางกอกน้อยในปัจจุบัน ซึ่งแต่เดิมเป็นพื้นที่ที่เป็นร่องสวนปลูกผลไม้ไม่กี่ชนิด ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะนิยมปลูกต้นทุเรียน เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินที่เหมาะสมกับการปลูกต้นทุเรียน ทำให้ต้นทุเรียนมีความหอมและอร่อย ปัจจุบันคงมีหลงเหลืออยู่เพียงแค่2ต้นเท่านั้น กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตบางกอกน้อย จึงมีแนวคิดที่จะอนุรักษ์พันธุ์ทุเรียนดั้งเดิมเอาไว้ ให้คนรุ่นหลัง จึงได้ร่วมกับปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่ ได้รวบรวมพันธุ์ทุเรียนดั้งเดิมกว่า 24 ชนิด นำมาปลูกไว้บนพื้นที่บางส่วน ของสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาแห่งนี้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนรุ่นหลัง ได้ศึกษาหาความรู้ต่อไป
ในอดีตเนี่ย บางกอกน้อยเนี่ยเป็นแหล่งปลูกทุเรียนนะครับ ดังที่ได้เห็นในภาพที่ทางสำนักงานเขตเนี่ยติดไว้นะครับที่ชั้น2ซึ่งมี อาจารย์ที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยได้เขียนรูปให้เราเห็นว่า เป็นบรรยากาศของ บางกอกน้อยดั้งเดิมที่เคยเป็น แม่น้ำเคยเป็นคลองแล้วก็มีสวนทุเรียนนะครับอยู่โดยทั่วไปนะครับ ซึ่งก็มีการเล่าให้ฟังว่าจากที่สืบทราบมาก็คือมีการเล่าให้ฟังว่า ทางบางกอกน้อยเนี่ยมีสายพันธุ์ทุเรียนอยู่เยอะมากนะครับ เป็นหลายสายพันธุ์มากซึ่งตอนนี้เราก็รวบรวมไว้ได้ประมาณ24สายพันธุ์นะครับจากการที่ ท่านผู้ว่าลงพื้นที่ในครั้งนั้นแล้วก็มีการเสนอให้ทำศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ทุเรียนก็เป็นการเริ่มต้นที่ทางเขตก็ได้มาจัดทำโครงการที่จะทำศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ทุเรียนขึ้นมานะครับ ซึ่งจาก ที่ไปสืบหาก็ได้ที่สวน80เฉลิมพระเกียรติ80พรรษาซึ่งอยู่ตรงข้ามสำนักงานเขตบางกอกน้อยนะครับ และเมื่อเราได้ที่แล้วเนี่ยเราได้ที่ที่จะอนุรักษ์พันธุ์สายพันธุ์ทุเรียนแล้วเราก็เริ่มคุยกับปราชญ์ชาวบ้านซึ่ง ได้เสนอที่จะ เสนอตัวที่จะไปหาพันธุ์ทุเรียนมาให้เราอนุรักษ์นะครับซึ่งตอนนี้ในตอนเริ่มแรกเนี่ยเราก็ได้อนุรักษ์ไว้ประมาณ24สายพันธุ์นะครับซึ่งอยู่ในร่องสวนที่เห็นทางด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เราปลูกไว้24ต้นใน24สายพันธุ์นะครับ จากการที่ปราชญ์ชาวบ้านเล่าให้ฟังเนี่ยว่าเดิมเนี่ย ในพื้นที่บางกอกน้อยเนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ยพื้นที่ที่เป็นสวนโดยเฉพาะสวนผลไม้ทั้งหลายโดยเฉพาะพันธุ์ทุเรียนเนี่ยครับ เรามีการปลูกอยู่ที่บางกอกน้อยเยอะมากแล้วก็เป็นแหล่งที่เรานำพันธุ์ทุเรียนมาปลูกไว้ที่นี่เยอะมากมีหลายสายพันธุ์มากแล้วก็เป็นแหล่งที่ มีผลไม้ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแต่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับมีอย่างอื่นด้วยเช่นมีมะไฟก็มีมะปรางก็มี นะครับตอนนี้ในเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ทางที่หายไปอย่างบางกอกน้อยแล้วก็อยากจะอนุรักษ์เขาก็ ที่ป่าชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยเขาก็พูดกันถึงเรื่องพันธุ์ทุเรียนเพราะว่าในที่เนี้ยยังมีหลายท่านที่เป็นเดิมเคยเป็นเจ้าของพันธุ์ขนาดทุเรียนนะครับเป็นสวนทุเรียนเนี่ยเขาก็ พอเขาได้ข่าวว่าทางบางกอกน้อยเนี่ยทางท่านผู้ว่าเนี่ยให้ ดำเนินการเรื่องนี้นะครับเขาก็ดีใจกันหลายคนก็มาเสนอตัวนะครับเราก็เริ่มสืบหาสายพันธุ์ทุเรียนนะครับในที่สุดเนี่ยก็ไปเจออยู่ บ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับยังมี ทุเรียนที่ปลูกตั้งแต่สมัย 2,400 กว่านะครับก็รวมๆแล้วก็เกือบ100 ปี 80 กว่าปีแล้วเนี่ยยังมีอยู่2ต้นนะครับเราก็ปราชญ์ผู้รู้เนี่ยที่เขาบอกเราเนี่ยเขาก็รู้ว่าที่มาที่ไปของทุเรียนซึ่งเดิมเป็นของบางกอกน้อยเนี่ยไปอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเขาก็ไปตามสายพันธุ์มาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเริ่มที่จะอนุรักษ์ พันธุ์ทุเรียนซึ่งเราอนุรักษ์เนี่ยกว่าจะ ได้ผลนะครับจะผลิดอกออกผลแล้วทานได้เนี่ยมันคงจะต้องอีกหลายปีประมาณ 4-5 ปีแต่บรรยากาศของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ทุเรียนเนี่ยเราปลูกไว้ใน สวนผลไม้เดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเชิญชวนให้ประชาชนที่อยู่ในเขตบางกอกน้อยเองก็ตามหรือว่าประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพเองก็ตามถ้าอยากได้บรรยากาศของบ้านสวน นะครับที่จะมาเดินเล่น มาเที่ยวนะครับแล้วได้บรรยากาศอย่างที่เห็นเนี่ยซึ่งไม่น่าเชื่อว่าบรรยากาศที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยอยู่กลางเมืองอยู่กลางกรุงเทพมหานครสิ่งที่ทางผมคิดไว้นะครับก็คืออยากจะ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นคลองบางบำรุครับที่คิดจะทำไว้ก็คือคลองบางบำรุเนี่ยซึ่งเป็นคลองที่เชื่อมระหว่างคลองบางกอกน้อยนะครับ แล้วก็ไปผ่านไปทางข้างเซ็นทรัลแล้วก็ไปออกทางผ่านออกไปทางเขตบางพลัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะในริมคลองเนี่ยอยากจะให้มีวิถีชีวิตบางส่วนที่ยังเป็นสวนอยู่เนี่ยก็อนุรักษ์ไว้แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วประกอบกับตรงริมคลองเนี่ยก็มีวัดบางบำรุถ้าเราจะมองว่าเราจะให้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เดินเที่ยวแบบต่างประเทศอย่างเช่นเกาหลีเนี่ยมีชองเกชอนเนี่ยเราก็น่าจะมีคลองอย่างเงี้ยสักคลองหนึ่งนะครับในเขตบางกอกน้อยซึ่งให้คนเดินริมคลองได้แล้วก็ไปไหว้พระที่วัดบางบำรุได้แล้วก็เดินมาเพื่อจะ มาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลได้มันก็จะเป็นการรวมเป็นวัฒนธรรมที่ร่วมสมัย นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับเรื่องราวดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้และที่ผมถืออยู่ขนาดนี้นะครับก็ถือว่ายังไม่มีผลนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุเรียนภายในสวนแห่งนี้ก็ยังเป็นต้นกล้านะครับอีกประมาณ 5-6 ปีถึงจะได้ลูกอย่างนี้ไว้รับประทานแต่นี้ผมเอามาให้ท่านผู้ชมได้เรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่ชอบรับประทานทุเรียนก็ห้ามพลาดนะครับเพราะว่าสวนแห่งนี้ก็มีการนำอนุรักษ์พันธุ์ทุเรียนกว่า 24 สายพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่เขตบางกอกน้อยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม ข้อมูลข่าวสารได้นะครับผ่านช่อง Dailynews Live-TH นะครับทุกวันอังคารเวลา 11:30 น.โดยประมาณนะครับซึ่งก็จะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมได้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมประกรณ์พงษ์ดาราต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ